กินข้าวมา
กินข้าวเนาะ
กิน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 
สบายดีพี่น้องกินข้าว
สบายดีพี่
ฮะ
นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้อง กินข้าว
โดยโดยพากันกินคนละอันลูกเมียนเซน
จากผู้ขาก็กินข้าว
มา
มันไงมันส่งกิน
ตั้งใจแม่ใหญ่เขียวตั้งใจมาแต่เช้าแต่งแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเป็นไหน
ป้าเมาโทรมา แม่เขียวเจ้าหูจักบ่ลุงเฮาน่ะเสียแล้ว
อืม น่าเป็นยังกันเลย
ลูกนอนไหลตายแต่ว่า
มันไปเลย
อืม
เคยมีบ่เขาเจ้าก็ได้
อืม
บ่มีนะ
มันก็ตามกรรมพันธุ์กันถ้ามันนำแนวกันลูกเน่ากันเด้
อืม
อืมน้องเขากรรมพันธุ์เดียวกันแม่ต่อสายเลือดเดียวอืม
อืม
สิลงใส่บาตรคือกันแหละ
แต่ว่า แม่ใหญ่เขียวก็จดเช็ดจนสวยเผื่อไปบอกแม่อันเต้อีก
อืม
ข่าวเอื้อยข่าวน้องทั้งพุ่นทั้งพี่เนาะ
อืม
อืม โทรหาเขาไปเว้นฮักกับฮอดพูดจะโก้ช่วงนะเดี๋ยวนี้ฮอดสวรรค์แต่เฮิงเติบแล้ว
ไปแท้ โอ้ห้องไผ่เนาะ
อืม
บ่เข็มมามื้อนี้บ่
อืม
คิดน้ำลูก
มีแต่ข่าวละลายพี่น้องเอ้ยอืมเฮ็ดบุญก็บ่เป็นเฮ็ดบุญมีแต่โศกเศร้า
ทางไทยกันบ่
มีแต่ข่าวละลายค่อยว่าทั้ง
ทางไทยก็แผ่น แผ่นดิน
น้องสาวกัน
ผัว
โอ้ผัวจะว่าในใดอยู่เมืองถมเมืองไทยบ่ทันได้มาฮอดน่ะร้านกัน เขาเก็บน่ะบ่ทันได้ฮอดตั้งนะ
ใช้ใช้ตะวันในรถในพันใจเลย
ฮะ
อืม
ได้โหลดแล้วบ่ เขาเขาไปเอาแล้ว
ที่เขามาส่งเขาถ่าโอ้ยช้า
<laughs> เว้าอัน
เด้อเพราะว่าเนี่ยเขาบอกเวลากับ
มากินข้าวมา
ห้องเด้อนะเฮาคือเฮาเฮ็ดถือคือบ่ถือน่ะ
กินข้าวมามากินข้าวก่อนเลย
เบิ่งคะแนน
เขาเด้อ
เออเขามาถือ เขามาถือ
ฮะเสื้อย่านแต่บ่พอเฮาว่าเสื้อ
เดี๋ยวพ่อจับ
เฮาเอาอีกเครือหนึงเลย
เขามาถือกับพ่อบ้านเว้าเขาบ่ทันจับเขาบ่ทันจับเขาก็กินเขา
ใช้ไปนั่งกันกระโดด
เจ็ดองค์บ่
หก
หกองค์บ่ นี่นี่ มันสิบ่จี้กันบ่ยังบ่ปูเครือหนึ่งบ่ข้างนี้นี่
สองได้น้ำน่ะยายเฮาใส่ องค์ละสองขวดน้ำกินน่ะ
อันกับผู้อีกคนนึงเหรอวะ
อืม
นี่ค่ะนี่
เด็กเรา
นี่ข้างนี่เนาะเครือหนึ่งเนาะ
ผู้สามเครือเลย
เดี๋ยวสามเครือเอา
นี่
เครือละเครือละสององค์พอดีนะ
ทางเบิ่ง
แม่น
มันจี้กัน
และเฮาเครือละสององค์ซุเพิ่นว่าสองเครือก็พอแล้วบ่
อืม เพื่อคัดตะหมาตากฟ้ามันไม่เพื่อจะบ่คัดตะหมา
มันแห้งทอด
อืม
อืม
ว่าย่านว่านั่ง
อืม
หน้าเอเล่ บ่คัดบ่
สอง เครือสองคนพอดี
เฮ้ยสองคนพอดี
เอาสองคนได้
เอามาปูใหม่บ่ได้สักก่อนจะมาใช้เบื้องนี่อืม
ทางนี้อีกครั้งหนึ่งบ่
นอนนี่รอ
ข้างนึงเออแม่นข้างนี่กินล้างแต่ข้าง
แล้วไม่เสื้อเดียวกับพ่อ
เออกินข้าวแล้วจังกันปูน
เออ
กินเขาเรียกแล้วกันเป็น
พระเจ้าก็ ยังแต่งผ้าขาว
ตะกี้หกบาทนี่พัด แต่ผ้าเก่าก็พอดีเก้าอันนี้ก็เก้า
สรุปย่าพอน่ะเจ็ดบ่ย่าพอน่ะเจ็ดองค์บ่
บ่หกองค์หาเขา
หกองค์
หาขี้ถ้าเขาขี้เจ็ดผ้า
แปดเก้าได้เฮ็ดเก้าผ้าได้
เก้าคือเก้าแล้ว
บ่
แม่นแต่ว่าแหละเนาะ
อืมแต่งได้ก็ได้น้ำบ่ได้กับคนกินคือเก่า
อืม
แม่แกงเรียบร้อย
คนกินคือเก่า
อืม
แต่เพ่ขี้ไว้
ลองแต่งขี้อีกเด้
แล้วนั่นแหละ บัด แล้วแล้วสวยๆแหละ
ข้าวปุ้นเด้
มากินเลยนะ
ยำเด้
ยำจะกินอยู่นะใช้ของใครกินมัน
เอาแม่ยายลงไปเอาไป
ไปไป
เอาก็เด้อเอาก็เด้อ
อืม ผู้อยู่นอกเด้ออยู่นอกผู้เขาเห็ดอยู่นอก
ไปอันนั้นเนาะ
เอามากินโลด
เอาเฮาบ่มักย่ำเฮานะ
กินจะเอาลายเลยเด้อบ่ต้องเอาลาย
เจ้าไปก็มีเขากิน เฮาบ่มักกินอยู่แล้วเฮาย่ำนี่
พักกระเด้าลงลวกหนึ่งกันนะ
อืมข้าวลวก เทียนเบิดบ่
อ่ะก็
เทียนเบิดได้นะเทียนอันอาม่าน่ะ
เทียนหน่อย
เออเทียนหน่อยไปเอาเอื้อยไป
หาถ่ายคลิปกับมัน แบกกล่องก็จักบาท ยังเฮ้ย ถ่ายเทียบมือให้เรา
เอ็งสิไปใส่ได้น้อยน้ำมันน่ะแหละ เอาป้าให้นี่ ขนมหก
หัวอยู่ไหนนะครับไปเอารถน่ากะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก็จักบาท ยังไม่ได้ลงคลิป แขกก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
เทิงนี่กระปุ่นนั่น
เขาบ่
เอายำมาให้ คือกันเย็น
อืมเอาขึ้นตัวใดเขาจะบ่จกกะแสนน้ำเมียนขึ้น เดี๋ยวก็เพลนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ สิบ สี่สิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ ถ้าเขาอันนี้เนาะ เก้าพา แม่น จนล้นเนาะแนวกินอิหยังก็อยากใส่
โอ้ยไป บ่ได้นอนไปหาแขกไปนั่งอ่ะลูกว่าไปหาแขกนั่นแหละ
เออค่ะ
แขกมาในห้องไปนอน อยู่ว่าควรมันจะเลยจะกูแตกว่าจะกูแตกแล้ว
บอยแม่ป้าหับแขกแม่ แม่
ฮะฮะ
ป้าหับแขกคือป้าหับผู้ชาย
ไปหาแขกได้อย่าไปไล่แขก
หับแขกแขกมาในห้องพักเขานี่
แม่บอกว่าแม่ผู้บ่าวมาเลยก็กวัก
เก้าผ้าเนาะเห็นไหม
แม่ผู้บ่าวให้กวักแล้ว
สองสี่
ไปแล้วแล้วก็แต่เมียแหละอัน
สาเชื่อปูไปแล้วแล้วไปแล้วเต้าเมียงไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
เออ แล้วว่าขนาดจะไปเบิ่งเบิ่งมันจะเทศแบบได้เบิ่ง
สีเขียวน่ะสีหวานนะคะวะ
อย่าไปเบิ่งดูคันบ่พ่อจังมาจังว่าใหม่
ซีมึงดู
น้อย
พี่นางลาบ่ได้มาบ่
ฮะ
พี่นางลา
มาหากเราบ่ได้เมื่อไง
บ่ได้เราอยู่ในไสคือบ่เห็นเรา
นี่แน่ทอดปลายในครัวนี่
บ่อืม ใส่เด็กน้อยเหรอ
โอ้ยสีชมพูหนนะ คือเป็นตะซีมได้บ่
บายดีพี่น้อง
ยาย
นั่งพักผ่อนจังหน่อยก่อน
ยังไปโม่บ่คือได้ขนม
สวัสดีพี่น้องได้ขนมมาให้ส่งหน่อยกับแม่อ้อน
นี่บ่ได้มีเด้อจานอยู่ที่บ้าน
โอ้ย
บ่บ่เหียมาหายแล้วนะ พ่อพา
ยายจอยเพิ่นก็มานำเนาะ
แล้วยังแต่สิมาส่องลานยันผู้ใหญ่ไปสวรรค์น้ำลุงล่าเนี่ยเขาว่าวันมาเอาลาว แล้วเรียกเลยว่าสิมาส่องเวียนมีบักตาผู้เดียว แต่เช้าเขาก็นอน เออบักก้อนก็ไปนอนกันอยู่ ไหนคอยบอกคนนี้ นอนได้นะ ตัวไหนนะ ตัวไหนใส่ ปากกระแตกไว้
แขกแขก วี ไอ พี แขกหัวใจวายได้เนี่ย หมาอย่าถิ่มอีร้อยอย่าถิ่มลงนะหมาสิกัดนะ แขกบ้างล่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยน้อยนึง เฮ้ยคลิปเก่าแล้วยังไม่ได้เนี่ย ย่ำพี่น้องมาลำปาดเท่าไหร่ยังบ่ได้กินยังอยู่เดี๋ยวนี้ สิน <laughs> เออได้ยินอยู่ไหน กล้องจับ
ทำทำ เบิ่งแต่ปากก็บอกว่าเสียงดังทั้ง
เฮ้ยมาใหม่เข้ามาเก่าเฮ้ยนี่
สิห้วยสิสิบเอ็ดโมงเนาะ
เฮ้ยมึงก็บอกกินค่ะอันนี้ จะไปเอาละเด่นเลย
เอา กูถ่ายคลิปยังกะย่างมาเนาะ
ทักหวานจะไปแถวตู้
<laughs> เหงาเอ้ย หันดากใส่กูอีก กูเลย ซ่อมไผมายืนอยู่
ระวังพยาจุ่มก่อน
มาอยู่
เออเดี๋ยวขับไปหา
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยจะหลายคนปรุงเอาเด้อน้ำลายย่อยเด้อ
เฮ้ยมึงว่าอยู่หันกันระวังน้ำลายนะลงใส่ยันไปเด้อ
หัว
ลองดูแลไปได้เนาะ
จังหน่อยแล้วสิว่าซบกูก็หกแถวไปได้ตามหัว
พอแล้วมึงยาวลาย
เปลี่ยนอยู่
ๆได้
เปลี่ยนอยู่กูมีอยู่ห้องกูใส่
ทางสาว ล้างถ้วย หลายคนอยู่
ยังว่าอยากกินกับพุทธยานกับมีถวย
ถ่ายคลิปตอนมันกินอีกก่อน มึงเด้อมีแต่กินบ่เห็น
ราคาตอนกินบ่ ยามยามเห็ดกับบ่ทาย
บริกินแมน
อีหยังปู่อีเดือนเห็นกันนักพี่เนาะมึงดู
สบายดีพ่อ
ขวดหนึ่งเลยมันเอา
บริกินไหน
เฮ้ยชอบแก้วพ่อ
อันนี้ผู้สาวสำน้อยสาวสำน้อยล้างถ้วย ล้างผู้สาวยิ้มแน่ยิ้มแน่
เห็ดหน้ายอต่อ
เออ
หน้าแห้งน่ะ แม่มันหน้าแมวหน้าแห้งน่ะ
จานจานกับงุ่มเนาะ ร้อยอะล่างนะงุ่มลงเด้อมันจังนะเด้อถ้วยนะงุ่มลง <coughs> มันจังเสด็จ เอ้ยอีจอยมันเลอะเด้อพูดพูดพูดเอ้ยอีจอยมีนมเนาะมันเนาะ
เบิ่งมาหันกองกอง
หน่อยศิริวัตรก็มาย่างอยู่แถวครัวบาท โหดหลาย